สีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ หรือไม่งั้นก็เป็นสีออกกลมๆก็ได้นะคะ ซึ่งสีนี้จะมีความเป็นมงคลในเรื่องของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยและก็ศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกันนะคะ เรียกได้ว่าสีนี้เป็นสีที่มงคลทั้งสองศาสตร์เลยนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบนี้เป็นรุ่นใบสั้นหนัง พี ยู รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาดูด้านในของกระเป๋าสตางค์กันเลยค่ะด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ เราได้ลงยันคาถา ยันนี้เป็นยันล้านนานะคะ ที่มีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ด้านนี้ก็จะเป็นยันพลังตัวเลขชุด สิบหก ตัวนะคะ ซึ่งยันพลังตัวเลขนี้มีความพิเศษตรงที่จะมีพลังงานดีๆในเรื่องของความรักการงานการเงินโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์และในเรื่องของชื่อเสียงนะคะท่านไหนที่มีกิจการร้านค้านะคะ ต้องการให้กิจการของเราเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับในวงกว้างนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินนะคะ ชุดคู่เลขนี้ก็จะดึงดูดพลังงานเรื่องนี้เข้ามานะคะ โดยมีชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับ และก็มีชุดคู่เลขที่ช่วยในเรื่องของความจำโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องของการงานการเงินความรักเสน่ห์วาจาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมียันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้าหกสามเก้าห้าซึ่ง สี่สองแปดเก้า ก็จะช่วยในเรื่องของการเงินการค้าขายเสน่ห์วาจาเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานะคะ หกสามเก้าห้า เป็นยันพลังตัวเลขที่ช่วยในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภในเรื่องของการเงินการงานความรักการติดต่อประสานงานนะคะ ค่ะนอกจากนั้นความเป็นพิเศษของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะตัวกระดุมเป็นเครื่องหมาย infinity ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายสากลนะคะ ลักษณะของกระเป๋าสตางค์ด้านในก็จะมีช่องใส่บัตรจำนวน ห้า ช่องนะคะ ซึ่งเลข ห้า ก็ถือเป็นเลขมงคลค่ะ เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถใส่ธนบัตรแบงค์ละ หนึ่งพัน ได้ทั้งใบเลยนะคะ ด้านในค่ะก็จะมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจเห็นชัดเจนหรือเปล่า เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเหรียญนำโชคนะคะ ซึ่งเหรียญนี้เราได้นำไปปลุกเสกเรียบร้อยนะคะ เพื่อเสริมความเป็นมงคลในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ซึ่งเหรียญนำโชคนี้ตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าเป็นเหรียญที่จะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานะคะ รุ่นนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นหนัง พี ยู ซึ่งก็จะมีอายุการใช้งานประมาณ สามถึงสี่ ปีนะคะ เป็นรุ่นใบสั้นหนัง พี ยู รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินราคาใบละ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ใบนี้จะเป็นรุ่นหนังแท้นะคะ รุ่นซิปรอบเก็บเรียบนะคะ รุ่นนี้เรารับประกันหนังและซิป หนึ่ง ปี ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีออกน้ำเงินนิดนึงนะคะ ก็จะมีโลโก้สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งมีดวงตาราดวงตาแห่งเทพเจ้านะคะ ซึ่งดวงตานี้เป็นเครื่องรางดึงดูดเงินสากลที่ซินแสแนะนำเลยนะคะ สัญลักษณ์นี้โดยส่วนมากจะมีในแบงค์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่ว่าเรานำสัญลักษณ์นี้มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเป็นเครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ ด้านหลังของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ก็จะมียันนะคะ ซึ่งยันนี้เป็นยันคาถาจะมีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา รุ่นนี้เป็นรุ่นหนังแท้นะคะ เราจึงสามารถกดทับยันคาถาไว้ที่บริเวณด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ ค่ะ กระเป๋าสตางค์ของเรารุ่นนี้นะคะ เรารับประกันหนึ่งปี ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะ ก็จะมียันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า จำนวนทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ซึ่ง จัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลเลยนะคะ ยันศาสตร์ตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า ก็จะช่วยในเรื่องของการเงินการค้าขาย หกสามเก้าห้า ก็จะช่วยในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภจากการแข่งขัน โชคลาภในเรื่องของการเงินการงานการค้าขายนะคะ ช่องใส่บัตรจะมีทั้งหมด แปด ช่องค่ะ เลข แปด ถือเป็นเลขแห่ง infinity นะคะ ซึ่งชาวจีนจะมีความเชื่อค่ะว่าเลข แปด เป็นเลขแห่งการเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญนำโชคนะคะ ที่เราใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ให้ทุกท่านเลยนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่เหรียญนะคะ ซึ่งก็จะมีที่กั้นไว้เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านในค่ะ ด้านในก็จะมีช่องสำหรับใส่ธนบัตรแยกนะคะ ว่าเป็นธนบัตรใบเล็กใบใหญ่ อันนี้จะสามารถใส่ธนบัตรแบงค์ละ หนึ่งพัน บาทได้เลยนะคะ ลักษณะของหนังแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะแจกผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ซึ่งราคาณเวลานี้ที่วัดเจดีย์ให้บูชาผืนละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเราก็นำมาแจกฟรีสำหรับลูกค้ากระเป๋าสตางค์รุ่นหนังแท้นะคะ ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่ใบแล้วนะคะ ลักษณะของหนังวัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเรารับประกันหนังและซิปหนึ่งปี หนังวัวลายซาฟิโนนะคะ รุ่นนี้เราแจกฟรีค่ะสำหรับผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ รุ่นนี้ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ค่ะ เรามาดูใบยาวกัน ใบยาวหนัง พี ยู นะคะ รุ่นนี้เป็นหนัง พี ยู ใบยาว ซึ่งก็ด้านในก็มีความเป็นมงคลในเรื่องของยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า เหมือนกันนะคะ ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่องด้านนี้ สี่ ด้านนี้ สี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญอ่า เหรียญนำโชคนะคะ ด้านนี้ก็จะมี ยันนะคะ ยันคาถานะคะพุทธคุณในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาเหมือนกันนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ด้านนี้จะเป็นยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมในเรื่องของเสน่ห์เมตตานะคะ ในเรื่องชุดคุเลศาสตร์ชั้นสูงเป็นชุดคุเลเสน่ห์เสน่ห์น้ำมันพรายนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของความจำนะคะ บริเวณด้านข้างเราก็ลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะ เราจะมีเคล็ดลับการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นรวมถึงวิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถายันศาสตร์ตัวเลขที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน รุ่นนี้จะมีสายคล้องถอดเก็บได้ ซึ่งก็จะมีจี้ดึงดูดเงินเป็นเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ทุกสกุล เครื่องหมาย Infinity ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์สากลนะคะ มีทั้งที่สายคล้องแล้วก็ตัวจับซิปเลยนะคะ ซึ่งตัวจับซิปนี้ก็ออกแบบเป็นพิเศษนะคะ ให้เป็นตัวจับซิปพร้อมกับสายคล้องเรียกได้ว่าสวยงามและมงคลเลยทีเดียวนะคะก็ลักษณะที่ดีของกระเป๋าสตางค์ที่มีซิปรอบจะต้องไม่มีช่องโหว่เลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบ ซึ่งก็ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นดวงตาราด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ค่ะ เรามีช่องสำหรับใส่สลิปนามบัตรนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกัน อาจจะเป็นสลิปหรือว่าเป็นเอกสารอะไรที่เราไม่ต้องการใช้นะคะ แต่ว่ายังต้องใช้ช่วยเตือนความจำก็เรียกได้ว่า มีช่องใส่ที่ลึกเลยทีเดียวนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวรุ่น พี ยู ใบนี้นะคะ ราคา เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ ซึ่งหนัง พี ยู จะมีอายุการใช้งานประมาณ สามถึงสี่ ปีค่ะ ลักษณะด้านในก็จะมีจี้ดึงดูดเงินด้วยนะคะ ก็จะเป็นซิปแบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ ค่ะ ก็จะมียันนะคะ มี ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ก็จะมี สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้าลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นใบยาวนะคะ ใบยาวหนังแท้ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับใบยาวรุ่น พี ยู นะคะ สายคล้องก็ถอดเก็บได้เหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้พร้อมจี้ดึงดูดเงินนะคะ ก็จะมีความต่างกันแบบนี้ มาดูลักษณะด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ ความพิเศษของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ คือเราใช้วิธีการกดทับชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า ไว้ที่กระเป๋าสตางค์เลยนะคะ เนื่องจากว่ากระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้ที่สามารถทนความร้อนได้ดีนะคะ เราจึง กดทับยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ไว้ที่กระเป๋าสตางค์เลยนะคะ ไม่แน่ใจเห็นชัดเจนหรือเปล่า เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ด้านในก็จะ ลงยันคาถาลงยันศาสตร์ตัวเลขไว้ที่ด้านในของกระเป๋าสตางค์เหมือนกันนะคะ แต่ใช้วิธีการกดทับลงไปที่หนังของกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีลักษณะด้านในคล้ายๆกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าหนัง พี ยู กับหนังวัวก็จะมีความต่างกัน มีจี้ดึงดูดเงินเหมือนกันนะคะ มีช่องใส่บัตรแปดช่อง ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ รุ่นนี้ด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับ ใส่สลีปใส่นามบัตรที่เราไม่ใช้แล้วเพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันก็เรียกได้ว่าลึกเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้จะมีบัตรรับประกันให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนังแท้ใบสั้นหรือว่าใบยาวนะคะ จะมีบัตรรับประกันหนังและซิปหนึ่งปี แล้วก็รุ่นนี้ก็มีความพิเศษเหมือนรุ่นใบสั้นเหมือนกันนะคะ ก็จะแถมฟรีทันทีค่ะ ธนบัตรขวัญถุงหรือยันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ท่านไหนที่รับเป็นยันนะคะ เราก็จะมีวิธีการบูชารวมถึงคาถาทำเป็นนามบัตรส่งไปให้นะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการบูชาและคาถานะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กระเป๋าสตางค์ทุกใบของเรานะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศ อ๋อ ลืมบอกนะคะ ราคาใบยาวหนังแท้นะคะ ราคาใบละ หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ รับประกันหนังแท้ หนึ่ง ปี เดี๋ยวเราให้เทียบสีดูนะคะ อันนี้คือหนังแท้แล้วก็อันนี้คือหนัง พี ยู นะคะ หนังแท้ราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท รับประกันหนังแท้ หนึ่ง ปี แถมฟรีผ้ายันไอ้ไข่หรือธนบัตรขวัญถุง หนัง พี ยู นะคะ ราคาใบละ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท หนัง พี ยู จะมีอายุการใช้งานประมาณ สามถึงสี่ ปีนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อยู่ด้านในอยู่แล้วนะคะ ลักษณะของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบสีของรุ่นหนังแท้กับหนัง พี ยู ใบสั้นให้ดูนะคะ สีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นหนังวัวหนังแท้นะคะ ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท รับประกันหนังและซิป หนึ่ง ปีนะคะ แถมผ้ายันไอ้ไข่หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น พี ยู นะคะ ซึ่งอายุการใช้งานของ พี ยู ก็จะได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี รุ่นนี้จะมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อยู่ด้านในแล้วนะคะ ค่ะ กระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะ เราจะมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น รวมถึงวิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถายันศาสตร์ตัวเลขที่เรานำไปปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว เป็นรูปแบบของนามบัตรส่งไปให้นะคะ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปได้ประมาณ สาม เดือนแล้วปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่กระเตื้องขึ้นนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าจำนวนน้อยทีเดียวค่ะ ใน หนึ่งร้อย ท่านก็จะเจอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่านนะคะ ให้แจ้งเรากลับมานะคะ เราจะมีเคล็ดลับ ซึ่งรับประกันค่ะ ท่านไหนที่ทำตามคำแนะนำของเรานะคะ ในเรื่องของการเงินจะดีขึ้นนะคะ ค่ะ นี่คือสิ่งดีๆที่เราบรรจงสร้างให้กับลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข เพื่อจะช่วยให้การเงินของท่านดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีของกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคล ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล ฮวงจุ้ยของกระเป๋าสตางค์ที่จะเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภ และกระเป๋าสตางค์ทุกใบยังผ่านพิธีปลุกเสกโดยท่านเจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะ ซึ่งจะช่วยดึงดูดเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาเรียกได้ว่าให้เฮงให้ปังกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าความเป็นมงคลเหล่านี้เราได้บรรจงสร้างให้กับลูกค้า และหลายท่านก็มีผลตอบรับในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น แต่ก็มีจำนวนน้อยมากเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าใน หนึ่งร้อย ท่านก็จะเจอประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่านนะคะ แต่เราก็ยังมีสิ่งดีๆมอบให้กับลูกค้าอีกค่ะ ท่านไหนที่หลังจากใช้กระเป๋าสตางค์ไป สาม เดือนแล้วนะคะ ผลตอบรับในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้น ให้ทักกลับมาหาเราที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์นะคะ เรามีเคล็ดลับอีกค่ะ ซึ่งรับประกันได้เลยค่ะ ถ้าท่านไหนใช้เคล็ดลับนี้นะคะ การเงินของท่านจะดีขึ้นนะคะ ค่ะ สนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทักมาได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ